วันนี้มาแชร์วิธีการแกะลายองุ่นแบบนี้ค่ะทำยังไงให้รวดเร็วโดยเฉพาะร้านค้าเปิด
ค่ะ ที่
Delivery ผลไม้พร้อมทานที่อยากให้ผลไม้ออกมาดูสวยประหยัดเวลาค่ะ
และ
บางคนก็อาจจะใช้มีดคว้านถ้างาน
แต่
Delivery เราจะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นเหล็กสามเหลี่ยมขึ้นลายแบบนี้ตัวช่วยเป็นทางลัดทำให้งานออกมาเร็วมากๆค่ะ
ค่ะ เป็น เป็น ที่
น้องสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ จะช่วยขึ้นลายองุ่นได้รวดเร็วมากๆค่ะ ไปดูกันเลย แค่กดลงไปแบบนี้ค่ะ คว่ำหน้าสามเหลี่ยมลงนะ ยิ่งผลไม้สดๆเนี่ยจะกดง่ายมากเสียงกรอบลงไปแบบนี้แล้วรู้สึกน้ำลายไหลเลยค่ะ
ได้ยิน
แล้วก็กดวนไปเรื่อยๆ จนลายมันเจอกันค่ะ น้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ที่สำคัญคือเขาไม่ได้คมมากก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะบาดมือเราค่ะบางคนที่ถนัดมีดคว้านก็สามารถใช้มีดคว้านได้ค่ะแตกต่างของสองตัวนี้ก็คือคว้านจะขึ้นลายได้คมชัดสวยกว่าน้องสามเหลี่ยมแน่นอนค่ะ
สำหรับ ก็ ค่ะ มี สวย
เราอยากได้ถี่แค่ไหนเราก็สามารถกำหนดได้เลยคว้านจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะไม่ถนัดก็อาจจะบาดมือได้ค่ะ
แต่มี ถ้าคน
จะเห็นได้ว่าลายชัดแล้วก็ละเอียดกว่านะคะ จะเทียบให้ดูเลยว่าตัวซ้ายมือใช้มีดควานค่ะ ส่วนตัวขวามือเนี่ยก็คือใช้น้องสามเหลี่ยมตัวนี้ดอกและความคมจะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะถ้าเราทำเป็นจำนวนมากเนี่ยตัวสามเหลี่ยมก็ช่วยงานได้เยอะมากจริงๆค่ะอยู่ที่ความถนัดและความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะทำคัพเค้กเนี่ยเราอาจจะใช้มีดควานในการทำเพราะว่ามันจะคมสวยกว่าถ้าทำเป็น
กรีบ แต่ อันนี้ กรณี แต่
Delivery ที่มีเวลาค่อนข้างน้อยเราก็จะใช้ตัวสามเหลี่ยมค่ะ